ตั้งใจเลยว่าสิเก็บเงินก้อนหนึ่ง พอแล้วก็สิให้ <laughs>
อืม
หนูได้เงินก้อนหนึ่งแล้ว อีก3 มื้อวันเกิดหนู นี่ล่ะแปลงนี่ล่ะหนูได้50,000นะ
แปลงนี่จักไร่
ให้นี่ล่ะ
ให้นี่ประมาณถึงไร่บ่
2 งานนะ
สองงาน
จ้ะ ได้เงิน50,000
ได้เงิน50,000
แม่น
ลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนเท่าไหร่30แปลง6,000
ลงทุน6,000
จ้ะ
ได้เงิน50,000
แม่น
ป้า โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เด้มันหลายเด้
แล้ว
อันนี้ทิ้งแล้วรื้อแล้ว
หรือแต่ว่าเฮา วัตถุดิบเฮาก็ยังไว้ในนี่ไว้ในแปลงนี่คือเก่า
แม่น แม่น
อื
ก็คือมันเป็นปุ๋ย
มครับ
ให้เราเฮ็ดนาต่อ
ครับ
เราไถกลบเลยแล้วก็มันก็หมักไปเรื่อยๆ
จั่งซี้เฮาก็ รอเฮ็ดอีกปีหน้า
แม่น ปลูกแค่มื้อเดียวบ่กี่เช้าเดียวไป ปลูกเช้าเดียวเก็บได้เป็นเดือน ลงแฮงแค่เที่ยเดียว
อืม ครับ
นอกนั้นเก็บเอาเงินอย่างเดียว
โอ้แน่นอนแน่นอนครับแสดงว่าคันซั้นเราก็
จ้ะ
การลงทุนน้อยกว่า
น้อย
ลงทุนน้อยแล้วก็ต้นทุนเราก็น้อยเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้บรรยากาศสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นก็งาม
อันน้องมิ้นครับเดี๋ยวถามแหน่อันเรียนจบอิหยังมาเอา
อ๋อหนูเรียนจบบริหารธุรกิจ อยู่ม.ขอนแก่นจ้ะมข
อืมครับ
จ้ะ
แต่ว่า
เรียนจบบริหารก็เฮ็ดการเกษตรได้เด้ค่ะ
อ๋อ
แต่ครัวนี่หนูก็เฮ็ดเอง เป็นกรรมกรก็เป็นมาแล้ว เป็นคนขับรถให้พ่อก็เป็นมาแล้ว
จับเกียงผสมปูนเองได้นั่นบ่
แม่น
ป๊า
ฉาบกระเบื้องก่ออิฐบล็อกทาสี เหลือแต่เชื่อมเหล็กแล้วหนูว่าเฮ็ด <laughs> เหมือนไปแคมปิ้งอ่ะ มันต้องเอารถแมคโครออกไปขุดนั่นขุดนี่อยู่นำหมู่บ้านอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาหนูก็ใช้ชีวิตแบบกินกลางดินนอนกลางดินกินกลางทรายอีหลีของแท้อาบน้ำกลางทุ่งมาแล้ว โดดสระน้ำมาแล้ว
โอ
แม่น
้แน่นอนแน่นอน
อาบน้ำนำสระน้ำไปนำพ่อนำแม่ตั้งแต่น้อยจนตอนนี้
คือออกใช้งาน
จ้ะ แม่น
โอ
ขนาดเรียน้อยู่หนูยังซอยเอกสารเพิ่น
อืม
แบบแล่นเอกสารแนวเราอยู่ในเมืองเพิ่นก็สิรับงานพวกรับเหมาจาก รัฐจากหลวงหนูก็เขียนเอกสารไปส่งเพิ่น
ครับ
จ้ะ มองมาภายนอกเพิ่นอาจจะบ่รู้จักหนูเพิ่นบ่รู้ว่าหนูเฮ็ดอิหยังแหน่อยู่บ้าน
ครับผม
จ้ะตื่นเช้าขึ้นมาหนูก็ ถ้าบ่มีหยังหนูก็เฮ็ดแนวกินให้แม่ เฮ็ดแนวกินแล้วก็เฮ็ดประสานงานไปเติมน้ำมันรถแมคโครห่าลางเที่ยบ่มีคนหนูก็ย้ายรถแมคโครให้พ่อ
อืม น้องมิ้นครับถามอีกนิดหนึ่งมีคำถาม อันเก่งๆขนาดนี้คนสวยขนาดนี้ฮอดปานนี้ยังโสดอยู่บ่ครับรึจั่งใดนี่ครับ
เห็นมีผู้ใดบ่ล่ะคะ
พี่น้องบางทีนะครับ
ย้อนมันอยู่ในจั่งซี้ล่ะ จั่งบ่มีใครรู้จัก
อ๋อครับมื้อนี้
แม่น บางคนเพิ่นก็มองมาว่าอุ๊ยเพิ่นมีแล้วล่ะ เพิ่นมีแล้วล่ะ
อื
เพิ่นมีขนาดนี้
ม
มันต้องมีไผมาจองเพิ่นแล้วล่ะ แต่หารู้ไหมว่าหนูอยู่แต่พ่อนำแม่
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอย่างเดียว หนูเรียนจบมาจบมข.บ่ได้ไปเฮ็ดงานรับจ้างอยู่ไส
ครับ
ก็ได้มาอยู่กับพ่อกับแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่าให้มาซอยงานพ่องานแม่ มีงานรับเหมาอยู่บ้านเนาะ หนูก็มาซอยธุรกิจที่บ้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าอ่ะเราอยู่บ้านเรามีพื้นที่นี่เราสามารถเฮ็ดหยังได้อีกแหน่ ปีก่อนหนูเคยลองปลูกเห็ด แล้วมันได้เงิน
ครับ
แล้วมันได้เงินไวด้วย อีก3 มื้อ อีก3 มื้อวันเกิดหนู หนูวางแผนเดือน2 เดือนนี่แหละ
ครับ
เพื่อที่สิได้เงินก้อนหนึ่ง หนูอยากซื้อทองให้แม่
อ๋อ
อิหยังที่มันสิเฮ็ดได้เงินไว หนูก็เลยชวนแม่ปลูกเห็ด แต่ว่าหนูก็ย้านเขาเมื่อยนะ หนูก็เลยพยายามแบบว่าเฮ็ดทุกอย่างทุกขั้นตอน ที่หนูเป็นทุกอย่างเพราะว่าหนูบ่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย หนูมีน้องคนหนึ่ง แล้วหนูเป็นพี่สาว ซึ่งมันรู้สึกว่าเราต้องเฮ็ดทุกอย่างให้มันเป็น เหมือนแบ่งเบาภาระพ่อแม่ หนูได้เงินก้อนหนึ่งแล้ว อีก3 มื้อวันเกิดหนู
อ๋อ
หนูสิไปซื้อทองมาให้เพิ่น อันนี้เพิ่นบ่รู้ เพิ่นถามหนูตลอดว่าสิเฮ็ดอิหยังไปคักแท้ เพราะว่าเพิ่นมีให้คักแล้ว
อ๋อ
สิอยากได้ไปหยัง
ครับผม
บ่เมื่อยติ ด้วยความที่ว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไส เราอยู่แต่พ่อกับแม่
ครับ
เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นกินปกติ แล้วเงินมาเราก็เหมือนเราเข้าใจว่าเพิ่นมีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง เราก็บ่ได้ไปขออิหยังเพิ่น
ครับผม
เพราะว่าเรามีข้าวกินอิหยังปกติอยู่แล้ว
ครับ
เราบ่ได้แบบว่าอดอยาก เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงหนูมาอดอยากเลย
ครับ
นั่นล่ะ มันเป็นความตั้งใจหนึ่งของหนูที่หนูอยากมีเงินก้อนหนึ่ง
เพื่อสิให้มอบของขวัญ
แม่น ของขวัญวันเกิดหนูที่เพิ่นให้ชีวิตหนูมา หนูอยากให้เพิ่นจักชิ้นหนึ่งในชีวิตหนู จากน้ำพักน้ำแรงของหนู
โอเคสุดยอดครับนี่คือน้ำตาของความตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ความตั้งใจของลูกสาวที่ได้ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่เนาะ โอเคครับผมน้องมิ้นให้แง่คิดให้สาระดีๆสำหรับผู้ที่มีแรงบันดาลใจผู้บ่ทันได้ประสบความสำเร็จก็เบิ่งน้องมิ้นเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะโอเคครับผมน้องมิ้นครับสวัสดีครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ